เป็นไงบ้างจ๊ะพี่แจ๊พี่โต้งเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยจากคุณไพลิน
พวกเราไปส่งพระที่วัดแล้วครับ
ป่านนี้ก็คงจำวัดเรียบร้อยแล้วครับ
หรือไม่ก็ฉีกซองแบ่งเงินกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้แจ้ทะลึ่ง พระเจ้าก็ไม่เว้นนะ
นรกจะกินกาบาลมึงนะ
เฮ้ยพวกพี่เขาก็แค่แหย่เล่นพวกลุงอย่าไปถือสาเลย
พูดอย่างนี้
ก่อนงานจะเริ่มฉันอยากติดต่อขอซื้อข้าว
สบายมากเลยครับคุณไพลิน เดี๋ยวตามพวกผมมา
ไปเลยจ้ะ
เอ้าแล้วแก
พวกพี่ไปกันก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวข้ามา เสือไพรจะมาไหมนะ
เสียง วันนี้เป็นวันดีอันเลิศลบ ข้าจะขออัญเชิญ พระแม่ โพธิ์ศพ สถาน ตระการ ตา กู
ปกติเนี่ย ฉันเคยเห็นแต่ชาวบ้านทำขวัญข้าวช่วงข้าวตั้งท้อง นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันได้มาร่วมงานทำขวัญข้าวเข้ายุ้งแบบเนี้ย
เขาว่ากันว่าแม่โพศพท่านนี้ ขี้ตกใจนะจ๊ะก็เลยต้องทำขวัญข้าวหลายรอบหน่อย
นางไพลิน แต่ได้ทุกเรื่องทุกงาน
คุณไพลิน
ยอดพูดอะไรเหรอคะ
คือ
ไอ้ยอดมันจะพูดเรื่องอะไรก็เรื่องของมันสิครับคุณกิ่งแก้ว เราเป็นเจ้านายไอ้ยอดมันก็เป็นแค่คนขับรถ
ยอดไม่ใช่คนขับรถ แต่เขามีดีมากกว่านั้น ถ้าสารวัตรยังพูดจาดูถูกยอดแบบนี้ต่อไปฉันจะไม่พูดกับสารวัตรอีก ไม่ใช่ก็คอยดู
ท่านนายอำเภอนั่งเป็นประธานอยู่ที่นั่น เราเข้าไปนั่งกับท่านกันเถอะครับ
ยอดคะ
ยอด ฉันลืมของไว้ที่รถช่วยกลับไปเอาให้ฉันหน่อย
ของอะไร ฉันไม่เห็นอะไรสักอย่าง
แกไปเถอะเดี๋ยวเห็นก็รู้เอง เชิญครับคุณกิ่งแก้ว
แขกไม่ได้รับเชิญมาทางหนูแล้วจ้ะคุณไพลิน
ช่างเถอะมะลิ ต่างคนต่างอยู่ อย่ามาหาเรื่องพวกเราก็แล้วกัน
นึกอยู่แล้ว ว่าสารวัตรไม่ได้ลืมอะไร คืนนี้พ่อเลี้ยงบัญชา จะปล้นงานทำขวัญข้าวหาทางช่วยชาวบ้านด้วย
มาแล้วครับนาย
<laughs> มา เชิญนั่งก่อนเสือเหม <laughs> ฉันดีใจจริงๆที่เสือเหมยอมรับคำเชิญของฉัน
พ่อเลี้ยงก็รู้ ถ้าเป็นเรื่องไอ้ไพรยังไงข้าก็ต้องมา แต่พ่อเลี้ยงมั่นใจใช่ไหม ว่าไอ้ไพรมันจะบุกมาที่งานทำขวัญข้าว
แน่นอน
เพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องโคมลอย ข้าจะผิดหวังมาก
<laughs> ฉันไม่ทำให้เสือเหมผิดหวังหรอกนะ
สุมาเนอะคุณไพลิน <coughs> แล้วละ
พี่แจพี่โต้งเดี๋ยวเสร็จงานเนี่ยก็อยู่ช่วยเขาเก็บเต็นท์เก็บเก้าอี้หน่อยนะจ๊ะ
ได้ครับ
ขอบใจคุณไพลินจัดนักเนอะที่เจ้ยเป็นแม่งานจัดงานทำขวัญเข้าให้เจ้าบ้านเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะพวกลุงเองก็ช่วยฉันเรื่องซื้อข้าวเรื่องแค่นี้ทำไมฉันช่วยไม่ได้
ก็คุณไพลินนะให้ราคาดีกว่าโรงสีตั้งเยอะยังไงยังไงชาวบ้านก็พร้อมที่จะขายให้คุณไพลินอยู่แล้ว เฮงเฮงเฮงเสียงลีห่อห่อนะ
ในเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว งั้นพวกเราก็
เป็นไง
ขอปล่อยแกให้เต็มที่กันไปเลย
แต่ละอันนี้คุณไปเรียนกับตังนอกเปิ้นมีงานการละเล่นหลายอย่างมีลำตัดตัวฮะเดี๋ยวออกไปม่วนไปหมู่เฮาก่อนครับ
ไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวฉันตามไป
อ๋อครับครับ ไปหมู่เฮา
ไป
ไปก่อนเด้อ
ปล่อยให้เต็มที่เลยนะ
ถ้าปล่อยแถวนี้ไม่ไล่เหรอแก
มองอะไรมันนี้ กิ่งแก้วกับตานั่นมางานนี้เนี่ย ฉันว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่
คุณไพลินพูดแบบนี้ ข้าชักจะเป็นห่วงชาวบ้านแล้วละสิ ไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นหรือเปล่า คุณไพลินจ๊ะเดี๋ยวข้าไปตามพ่อลุงเปลืองดีกว่าเผื่อมีอะไรจะได้ช่วยกันจ้ะ
<laughs>